สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภออากาศอำนวยจังหวัดสกลนคร จัดกิจกรรมโครงการสนับสนุนและให้ความช่วยเหลือครัวเรือนยากจนแบบบูรณาการ ฝึกอาชีพ
ที่รู้ไหมว่าฉันเข้าใจทุกที
การทอผ้ามัดหมี่และย้อมคราม
ที่อยู่ตรงนี้และเห็นรอยน้ำตา
การจัดทำไม้กวาดดอกหญ้า
ใจฉันมันก็จะขาดแต่เขาทำร้ายเธอมา ซ้ำๆ จะมีทางไหนที่จะทำให้มันดี ไม่อยากเห็นเธอต้องเจ็บแบบนี้ มีอะไรที่ฉันทำให้เธอได้บ้างไหม
และการสานเปล
ในเวลาที่เขาทำเธอให้เสียใจ
มีครัวเรือนเข้ารับ
จะไม่ไปไหน
การฝึกอบรมจำนวน
ไกล
ยี่สิบห้าครัวเรือน
จับมือเธอไว้
ได้แก่ ตำบลอากาศ
ให้ฉันคอยดูแลเธอตรงนี้
ตำบลโพนแพง และ
อยากจะไปเอาน้ำตาเธอมาบ้างได้ไหม
ตำบล สามัคคีพัฒนา รวม ยี่สิบห้าคน
เหนื่อยเท่าไรก็พักให้ใจ
โดยได้รับการสนับสนุน
ที่
วิทยากร
กันสักหน่อย
ภายใน พื้นที่อำเภออากาศอำนวย
อยู่จนเธอไหว ค่อยไป
การจัดกิจกรรมครั้งนี้
มีน้ำตา อีกเมื่อไรเธอก็
เพื่อให้ครัวเรือนยากจนในพื้นที่
ฉันจะอยู่ที่
ได้รับการพัฒนาคุณภาพชีวิต
เดิ ม
สามารถพึ่งพาตนเองได้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง
รู้ไหมว่าฉันรักเธอเท่าไร
และทีมปฏิบัติการขจัดความยากจนและพัฒนาคนทุกช่วงวัยตามหลักปรัชญา
เธอเจ็บแค่ไหนใจ ฉันมันยิ่งกว่า
ของเศรษฐกิจพอเพียงทีมปฏิบัติการและคณะกรรมการพัฒนาสตรี
อยากขอให้ฉันได้ผลัก
อำเภอกพสอ
อย่างน้อยได้เช็ดน้ำตา
และคณะกรรมการ ชมรมผู้นำอาสาพัฒนาชุมชน
ให้เธอ ทุกครั้ง
สามารถขับเคลื่อนกิจกรรม พัฒนาชุมชนได้อย่างเต็มศักยภาพ
จะมีทางไหน
มี ผลงานอย่างเป็นรูปธรรม
ที่จะทำให้มันดี ไม่อยากเห็นเธอต้องเจ็บ
การจัดกิจกรรมในครั้งนี้
แบบนี้ มีอะไรที่ฉัน
ผู้เข้าร่วมฝึกอบรม มีความสนใจกระตือรือร้น
ในเวลา
ในการฝึกอบรม
เธอให้เสียใจ จะไม่ไปไหน
เพื่อ อบรมเสร็จแล้วสามารถนำไปประกอบอาชีพ
ไกล จับมือเธอไว้
เสริม
สักหน่อย
หลังจากการทำนา
ให้ฉันคอยดูแลเธอตรงนี้
และสามารถ เพิ่มรายได้ให้กับครัวเรือนได้
อยากจะไปเอาน้ำตาเธอมาบ้างได้ไหม
ต่อไป
เหนื่อยเท่าไรก็พักให้ใจที่ปวดร้าวหายดีกันสักหน่อย อยู่จนเธอไหว ค่อยไป มีน้ำตาอีกเมื่อไรเธอก็รู้ ฉันจะอยู่ที่เดิม
เออผู้นี้ผู้สอสอดีอันนี้ฐานะคำไปอบรมอย่างก็ดีเขาละมักละไป
มีน้ำตา อีกเมื่อไรเธอก็รู้
สอ สอนะไม่ได้สอเพื่อตัว่เองเดี๋ยวสอเพื่อหมู่
ฉันจะอยู ที่ อยู่
โอ้ โอ้ อืม อืม
ครับผม
วันคืนกับความฝันที่เฝ้าคอยเก็บร่องรอยกับความรักที่ไม่อยู่เก็บดอกไม้กับความช้ำไว้เพื่อคอยเฝ้าดู